อ้าว ทุกคน หนูนามาถางป่าบาดทีนี่ ทุกคนเห็นบ่ ทุกคนเห็นบ่ ทุกคนเห็นคือหนูนาบ่ หั่น แม่ง สามีว่ารังต่อแม่นอนเว็นพะนะ ป๊าดโธ่ อยู่จังใดนี่ อัศจรรย์คักเด้อ บัดนี้ถางป่ามาพ้อซุอย่าง พุ้นน่ะ ถางป่ามาตั้งแต่พุ้นแหมจ้ะทุกคนจ้ะ พุ้น เหยียบมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย ได้วางมีดบัดนี้ สิถางต่อละจ๊ะเอ เห็นสิ่งนี้เลยเอะใจ ก็เลยหยุด โอ้ย ของแท้บัดเนี่ย เห็นบ่ทุกคน ของแท้อีหลีจ้ะ รังใหญ่คัก ป๊าดโธ่ หนูนาก็หัวแต่เคยพ้อดอกจ้ะ ก็ว่าจิถางป่าให้แล้วแม่ หาพ้อจังซี่แล้วก็จะหยุดละจ้ะ ก็จิไปหม่องใหม่ละเนาะ เห็นบ่นะทุกคน โอ้ย มือกะสั่นพอมือ เห็นบ่จ้ะ หั่น เพิ่นออกมาแล้ว มาป้องกันรังเขาเนาะ เฮามาอยู่ใกล้เขา หนูนามาอยู่ใกล้รังเขา เขาก็เลยอันนี้แล้ว เดี๋ยวหนูนาก็จะขยับหนีออกแล้วล่ะจ้ะ จะถางป่าไปใหม่ ก็จะเว้นตรงนี้ไว้ก่อน ก็จะบ่ถาง เพราะว่าเสี่ยงภัยคักเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะขยับออกจากตรงนี้ด้วยจ้ะ ก็จะบ่ถางละ ก็จะเว้นตรงนี้ไว้ เพราะว่าเราก็บ่กล้าเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าตรงนี้หนูนาจะเว้นไว้ก่อน ตรงนั้นมันก็จะใกล้เนาะ ถ้าเกิดหนูนาฟันกิ่งไม้ลงมาก็อาจจะมาถูกรังเขา ก็เป็นว่าบริเวณตรงนี้หนูนาจะไม่ตัดต้นไม้ลงเด้อจ้ะ ก็จะเว้นไว้เนาะ ก็เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อนแล้วเราค่อยมาถาง ส่วนบริเวณตรงอื่นก็จะไปถาง ฝั่งโน้นก็เป็นรังผึ้งน้อยเด้อจ้ะ <laughs> หนูนาก็เลยเว้นไว้ ก็เลยข้ามมาทางนี้บัดนี้ ฟันมาฮอดพี้เมื่อวาน ก็เลยหยุด มีดไปบ่ไหว บัดมาวันนี้ก็มาเริ่มจากตรงนี้ ขยับมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนมาฮอดนี่ก็ได้หยุด สรุปว่าหนูนาก็จะได้ถางแค่นี้แหละจ้ะ เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน <laughs> นี่เด้อ